การยืนของพ่อเพชร
บอกให้ซื้อสามคนเพิ่นว่า
บอกให้ซื้อสามคน
เออ
สี่หกนี่
บอกให้ซื้อมาแล้วสามคนเพิ่นว่าสิ้
โอ
คือนี่ฝันว่าผู้หญิงมาหาสามคน
เออ
ครับผมมาแสดงความดีใจกับพ่อเพชรนะครับเนาะเลขพ่อเพชรเป็นเข่าเต็มๆครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะสี่หกสาม แล้วก็สองตัวตัดไว้สี่สามตรงๆเลยครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าพ่อเพชรไก่ย่างเนาะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ก็อ่ากดติดตามกดต่อไว้ด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับสำหรับอ่าแนวทางของพ่อเพชรนี่เข้ามาบ่ได้ขาดนะครับเนาะงวดที่แล้วก็ สองหนึ่งคือเลขทะเบียนรถครับ เอฟ ซี ครับ งวดที่อ่าแรกแรกได้กับสามสองแล้วก็มาสองหนึ่งทะเบียนรถเพิ่นคือเก่าครับกลายกับความฝันของพ่อเพชรเข้าตรงๆครับ เอฟ ซี ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกระพานนะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเนาะขอกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้ถอพารวยครับเมื่อนี้ขอแสดงความดีใจกับพ่อเพชรไก่ย่างครับ เอฟ ซี ครับมาแล้วครับ เอฟ ซี ครับผมไปไปฟังพ่อเพชรเพิ่นสิบอกสู่ฟังเนาะครับเนาะว่าเพิ่นฝันอีหยังเมียเพิ่นเคยได้หลายครับ อย่างว่าอ่าผู้เป็นภรรยานี่สองแสนกว่าว่าท่านเก็บเงินยังบ่ทันหมดว่าคั่นครับ เอฟ ซี ครับผมไปฟังเพิ่นสิบอกสู่ฟังครับผม
ทั้งบนทั้งล่างตัว
อ้าวครับ เอฟ ซี ครับผม อ่ามาดีอกดีใจ กับพ่อเพชรครับ เอฟ ซี ครับผมพ่อเพชรเลขเพิ่นเข่า เนาะครับเนาะ ตรงๆเลยงวดนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม เข้าตรงๆเลย อ่าอ้าโธ่
ฮะ
ตรงคักตรงแน่ครับเลย
ฮะ
ตรงคัก
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อ
โอ้
โอ้
เพชรพี่น้อง เอฟ ซี
เอาบอก
ดีอกดีใจนำ
บอกอย่าเผลออย่าเผลอ
เออ
อย่าเผลอเลยเตี้ย
โอ
เออ้เอาทั้งบนทั้งล่างเป็นไงเนาะ เอฟซี
เอ๊ะ
ผู้ใดได้ก็ดีใจนำ
แล้วละบน
บนกับเขาเด้
เออล่างดิ
นี่ไง
บนก็สี่
นี่ไง
เออเขาตะบน
สาม
อ่าแล้วข้างล่างก็เปิดดูเปิดดูในในนี้ดิ
นี่
ถ่ายคลิปเลย
นี่
ถ่ายคลิปเลยดิเห็น
โอ้ยกมือนะ
เห็นจังซี่ไห
โอ้
ที่ที่เด็ด
เห็นจังซี่ไหนี่ถ่ายคลิปนะ
เอ อยกมือยกมือเออ
อยู่ในคลิปของป่าสบายนะ
เออเออเออยกมือขึ้นแมนอยู่แมนอยู่เออ
อย่างที่เห็นว่า อ่าเฮ็ดได้ไหนเนาะหกไม่มาหกหกหนึ่งเฮ็ดได้ไหนเนาะ
เออเอา เออบ่ได้เขียนลงนี่เนาะแต่ว่ายกมือถือเอา
แม่ แม่บ้าน
ยก
แม่บ้าน
ฮะ
ยกมึงรูปบัดนี้ยกรูปบัดนี้คือเลขเขา
เอา เอานี่เลยบ่เดี๋ยวนี้
เอานี่เลยแล้ว
ไม่
หก
อันนี้เป็นอันนี้ของพ่อเพชรพี่น้อง
เออ
เอาเอาเอา
เอฟ ซี
หก
ถือถือ
สี่หกสาม
เออ
อ่ะ
สี่สิบหกบอกสี่หก
ฮะ
แต่ว่าบอกมาแล้วสามคน
เออ
แมน
เออ ก็เลยมาตัดสองตัวก็มีสี่สามเข้าตรงๆ
เออ
อ่าอันนี้หลักฐานการยืนของพ่อเพชร
บอกให้ซื้อสามคนเพิ่นว่า
บอกให้ซื้อสามคน
เออ
สี่หกนี่
บอกให้ซื้อมาแล้วสามคนเพิ่นว่าสิ้
โอ
แขนครับแม่แม่บ้านเพิ่น
เนี่ย
เอามือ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 หวยสิออก
สอง แม่บ้านได้หลายปานไหน
ย่ำมือเช้ามา
สองแสนกว่าเก็บเงินบ่ทันเบิด
ที่
เดี๋ยวป้า เมื่อคืนเมื่อคืนผมฝันว่า
ที่เออ ต้องหมด
นี่ เมื่อคืนนี้
นี่
เออ
เมื่อคืนนี้ฝันว่าผู้หญิงมาหาสามคน
เออ
โอ้สี่สามคนตรงๆเลยนะ
กันนั่นละบ้านนี้เลยสอนให้แม่บ้านแล้วฟัง ยังเสามาเอาตู้ฝันดีป่ะ ไม่
อืม
ฝันว่าไงโอ้พ่ออยากบอกดอก
เออ
<laughs> มันตรงกันกับตัวนี้นะพอดีนะ
เออที่โอ้มันตรงเขาตัวนี้
เออ
นั่นล่ะ
เออ
ตัวก็เลขอันสี่สามพอดี
โอ้ เพิ่นได้ไปโยนเอาเลยตี
บัดที่นี่
อืม
คือว่าเขามาตามถ่ายรถ
เมื่อวานนี้เอาเมื่อวานเนื้อเมื่อไหร่เมื่อวานนี้เขาตำดากรถขั้น
เออ คันดำนะ
ขั้นดำ
เออ
คำมันหกหนึ่งอะนะ
แม่น
เออ
เขา
ตามอีหลีบ่
เล่าเลย
ตามอีหลี
ตามวิลี
ขั้นสามศูนย์หกหนึ่งเนี่ย
โอ้
เข้ากลางป้ายเลย
ตำ
โอ
บัดนี้ รัก้อะ ได้จ้ะ
ได้อีกตัวบ่ดิ
<laughs> ก็เลย
สองแสนกว่าเก็บเงินบนท่านเบิด
เดี๋ยว
อืม
บักอ้วน
เออ
บักอ้วนดำนะ
เออ
เออ
หมาน่ะ
เออ
เออเออ
เมื่อเช้าเพิ่นมาจุดธูปจุดหยังแล้วเพิ่นมาเล่นกับหมาเพิ่นออกเนี่ยมาพันพันพันให้หมา
เออ
บอก ฮะบักกำพร้า
เออ
เออ
บอกเลยแม่ด้วยนะว่า
เออ
ถ้าถ้าผมบอกนี่บ่เลี้ยงมันเด้
เอาหมดเช้าเนี่ย
แม่นมันก็ข่าวเลขหกหนึ่งไม่แล้ว
โอ้
บ่น้ำหมาน่ะ
ตอนแม่น
ไอ้ยะ
อ้วนเนี่ย
วันเตี้ยเขาเนี่ย
แม่น
โอ
โอ้ไฮโซอีบอกอ้วนนะ
้
แม่นแล้วแล้วเลยว่า เลขยังตรงกับ
ทะเบียนรถไปที่
รถทะเบียนรถที่เขาชนมันบ่
เออพ
พอดีเลย
พญานาคขึ้นรถนะนะขั้นหนังกระได
แม่แม่นกับอัน
อืม
กับผมฟันว่าผู้หญิงมาหาสามคน
เออ
อืม
บอกแล้วแล้วก็
คืนเอาเลย
โมโหน้ำเราเลย
แต่ยังว่า โทรไปโทรไปถามแล้ว
เออ
บ่
สองแสนกว่าเก็บเงินบ่ทันเบิดเลย
ปัดโท
โอ้ย
ผมโทรไปแล้ว
เออ
บ่
เออ
เออ
ยืมยืมเงินเมีย
สองแสนกว่านี่เก็บเงินบ่ทันเบิ
โอ
บ่
ดแล้วอ่ะ
้ดีอกดีใจนะพ่อเพชรกับเอฟ
อ่าอ่าอ่าดีใจน้ำเอฟ
ซี
ซี เนาะ
อ่าดีใจนะเอฟ
ดีใจน้ำเอฟซีผู้คนติดตาม
ซีผู้คน แมนอยู่คน โดยเฉพาะ เอฟ ซี ที่เชียงใหม่ที่มา
เมื่อนั้นเพิ่นบอกคักอีหลีเลย
นะ
อืม
มือมือ่
อาสิได้หลายคนอยู่เพราะว่า
อืม
อาจังเมื่อวานนี่
เออ
เอฟ ซี เพิ่นมานั่งกินอยู่นี่ตอน
เออ
เออ
ตอนแรก
อืม
ก็ก็บอกเพิ่นไปอยู่
เออ
โอ้
บอกเพิ่นไปว่าอ่าหกสี่สาม
เออ
เออ
สามสี่หก
เออ
หกสามสี่สาม
เออ
เออ
ออกไปนั่น
เออ
อืม
กลับมาปังอีกรอบแล้ว
เออ
กลับมาปัง
ปังมาตลอดพ่อเพชรนี่ปังมาตลอดอืม
บัดที่นี่ เอ
อืม่
อลูกค้ามาซื้อของอย่างมาแต่
อืม
ทางมันดุ
โอ้
เพิ่นเพิ่นเคยเพิ่น ตามเท่าอ่ะมาว่านนี่ตอนค่ำๆมาขอโชคขอหมานน้ำพอเพชร
เออเออเออ เออ เออ
เออ
มา ก็บอกเพิ่นไป
โอ้
เอ่อ สามสี่หก หกสี่สาม
โอ้ โอ
เออ
ออ้กไปกับศูนย์เก้า
ตัดอยู่นี่นี่ก็มีเนาะ
เอออยู่ในนี่สามตัวนี่เด้สี่หกสามสามสี่หกนี่
อยู่นี่นี่ก็ตัดตัดออก สี่หกสามนี่พี่น้อง
อืม นี่อยู่ในนี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผม
สามตัวมันออกตัวไหนฮะ
แต่ว่ามันมีมาบังอยู่หน่อยหนึ่งของหมู่บ้านนี่ว่า
อืม
ก่อนตอนป่ามามันบอกให้กลับ
เออสี่เก้าสามนี่
กลับหัว
เออกับหัว
เลขหกมันบ่
อ่า
เลขหกกลับหัวมันบ่
อืม
คนว่าบังเห็นป่ะ
อ่า
อืม
เอ่อ
อืม
ที่นี่ย่ามเช้าตื่นมานั่นผมผมมาเบิ่งในกระมังมันก็เป็นเลขหกเด้
เออ
เออ
เลขหกมีมีตัวเดียวโคโล
โอ
ในกระมั้ง
อ่ะมีเลขหกในกระมังตัวเดียวโคโลแต่นี่ก้ลับกลับห่วงที่
โอ เออ
เอากระเลขหกตัวเนาะกลับที่เนาะ
แม่นแม่น
อืมแม่นแล้ว
มันมาขึ้นพันจังหวัดบ่
บ่โหเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าผู้หญิงมาหาสามคนอย่างว่า
เออ
เกิดมัน
ว่ามันต้องงวดแล้วบ่
มันก็ออกสี่สาม
ฮะ
บ่ยังยังยัง ก็ฝันเมื่อคืนเนี่ยมันก็มาออกเมื่อนี้เนาะมันจะไปตองวัด้ยังไงมื้อแรงกู
โอ เออ
กะ
แล้ว
กะกดติดตามเราไว้
เออเนี่ย
อ่ะ
อ่าให้กดล่อไว้พ่อ
ครับ
แม่น
เพชรนะครับอันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับพ่อเพชร
แม่น
อ่าเพราะว่าเลขเพิ่นเข้ามาตลอดอ่าเข้ามาจนถึงว่า
ไปแจ้งก่อนปีใหม่
นับหลง
เออ
บ่นับเลยทุกมื้อขี้ข้านนับ
รถคันนี้บ่แม่นน้อยๆงวดเลยเด้เป็นบ่พี่น้อง
อืม
รถคันนี้บ่มัน แปดงวดเลยเด้
แต่ว่า
อืม
โอ้มันจะปีใหม่มากเนาะ
ถึง
เออ
อ่า
ไปแจ้อัน
จะปีใหม่มา
ปูขึ้นรถคัน
ขั้นนั้นแปดถึงเก้างวด แล้วก็มาขั้นที่สองนี่อีกสองงวดติด
เออ
สองหนึ่งสาม
เออสองสองสามเออสองขั้นนี้เข้ามา
เฉพาะรถนี่ก็สิบกว่างวดแล้ว
แมน
ตลอด
อืม
แล้วก็มาความฝันของพ่อเพชรอีกบัดนี้
อ่า
เออ
เข้ามาตลอด
จน จนนับหลง
เออจนนับหลง
ก็กดติดตามรอไว้
เออ
ถ้า
ถ้าฝันเมื่อใดก็ปุ๊บก็สิมาทันที
ฝันตองวัด อืม
เอฟ ซี กดรอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม
วันนี้มาแสดงความดีใจน้ำเพลิน
เอา
ครับผม
ครับเอาดีใจน้ำสุขุสุขคนที่เพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
ครับ
อ่ะ
ครับผม
เออกะ
อ่ะช่วงให้เบิ่งอีกทีนึงนะพี่น้อง
เอา
เอฟ ซี
หลักฐานยืนยันครับเอฟ
ผู้ใดโชคใดหมานกับมาอุดหนุนไก่ย่าง
ซีครับผม
ไก่ย่างพ่อเพชร
ครับผม
พ่อเพชรพ่อเพชรไก่ย่างถ้ามาบ่ถือกะ
ครับ
อ่าตามทาง
โทรสอบถามแอดมิน
ฮะ
ถามแอดมินก็ได้
เออถาม
อ่ะ
เดี๋ยวสิบอกทางมาดอก
บ่เป็นหยังพ่อเพชรเพิ่นปักหมุดไว้แล้วเรียบร้อย
ฮะ
เออ
บ่
มาเลยครับผมอืม
ปังหมูไปเหรอ
ปักหมุดแล้วปักหมุดแล้ว
เออ
อ่า
พิมพ์เข้ามา
ว่าไหนก็
พิมพ์เข้ามาส้มตำอุดรพ่อเพชรไก่ย่าง
เออ เออ
สิมาถือที่เลย
พามาเลย
พามาเลย
น้องกีพามาเลย
เพราะปักหมุดแล้ว
โอ
อืมครับปักหมุดไปเรียบร้อยบ่ต้องห่วงมาได้
้ พ่อเพชรยังก็
อืม
พ่อเพชรไก่ย่าง
เออ
แต่ว่ามันจะมีของขอบ
อืม
ขอบความ
เออ
อ๋อ
อ่า อ่าส้มตำอุดรแล้วก็ต่อด้วยพ่อเพชรไก่ย่าง
ครับ อ๋อต้องต้องพิมพ์ว่าพ่อเพชรไก่ย่างด้วย
เออ
แมน
ขึ้นมาได้หนินะพี่น้องเด้อ
อ่า ครับคันว่าสมตำอุดรมันหลาย
แมน มันหลาย
เออ
ก็บอกว่า อ่าส้มตำอุดรพ่อเพชรไก่ย่าง
ครับ
อืม
เออ
บ้านยังซ่อง
ครับอืม
มันติดอับมันที่เด้งขึ้นคำเด้งขึ้นนี่มีเฉพาะ
อ๋อ
ส้มตำอุดรกับพ่อเพชรไก่ย่าง
ครับอืม
ตามแผนที่มันเลย
ครับผมแต่
ครับ
เดี๋ยวน้องจีพามา
แมน
เดี๋ยวก็สิมาฮอดมาถึง
แมนครับ
แล้วก็ที่จอดรถกว้างขวาง
อ่าที่จอดรถสะดวกสบายมีที่รองรับลูกค้าได้หลายโต๊ะอยู่หลายท่านอยู่
ครับผม อ่า ครับ อ่า
ยินข่าวว่าสิแยกไปอีกแล้วพี่น้อง
แยกไปใส่
บ่เพิ่นสิเสริมอีกข้างขายอีกแล้ว
โอ้
เอ้าคือว่าสิเพิ่มสาขาขึ้นติ
ไอ้บอบอครับบอ
บ่ทันได้เพิ่มบ่
เออผู้เดียวกัน
อ๋อ
เอาบ่ท่านอยู่ติ
มีคนล้างถ้วยอยู่
ผู้เดียวผู้เดียวก็เอาบ่ท่านอยู่อ่าดีใจนะพ่อเพชรครับพี่น้อง
เออ ครับ
เอา
เอฟซีกับรูปแบบ
หา
อ่ะ
แนวทางวันนี้เนาะ
หาหาคนล้างถ้วยบ่มีดิ
อ่ะ โอ้คนล้างถ้วยบ่ได้อยู่
กดติดตามร้อย
ครับผมนะ
ตามชุดจังหวัดครับพี่น้องเอฟซี
อ่ะดีใจน้ำสุขคุณทุกคนครับ
ครับ
สวัสดี
ครับครับ
ผมนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมครับ เดี๋ยวดีใจน้ำครับ เอฟ ซี ครับผม